สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม คิว จี ไอ เอส ในหัวข้อการคำนวณข้อมูลในคอลัมน์หรือ Field Calculator นะคะ วันนี้เรามีโจทย์อยู่สองข้อนะคะ ก็คือ หนึ่ง ต้องการรวมจำนวนประชากรชายและหญิงทุกตำบล สอง คือต้องการคิดคำนวณหาขนาดพื้นที่หรือ Area นะคะ ของแต่ละตำบล ให้เป็นหน่วย อ่า หน่วยเป็น ตารางกิโลเมตรนะคะ ก็คือวันนี้เราจะใช้ไฟล์ที่ชื่อว่า อำเภอ ซี เอ็ม test นะคะ อ่า เรามาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนของเราก็คือ หนึ่ง เปิดไฟล์ที่ต้องการทำงานเพื่อดูโครงสร้างของข้อมูลค่ะ ก็ไปเลย ดับเบิลคลิกนะคะ ที่ไฟล์ อ่า อันนี้จะช้าหน่อยนะคะ รอสักครู่จนปรากฏหน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หน้าต่างขึ้นมาแล้วนะคะ ชื่อว่าคุณสมบัติชั้นข้อมูลค่ะ ตรงนี้เราจะมาตรวจสอบดูว่าข้อมูลที่เราต้องการที่จะใช้ทำงานนั้น นั่นก็คือจำนวนในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือจำนวนประชากรชายและหญิงทุกตำบลค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะนำมาทำนั้นจะต้องมี เอ่อ type name นะคะ หรือประเภทเป็น integer นะคะ ซึ่งตรงนี้ทั้งประชากรชายและหญิงของเราก็มีประเภทเป็น integer แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นยังไม่เป็น integer นะคะ อาจจะเป็น string เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็น integer ก่อนนะคะ สำหรับอันนี้เป็น integer แล้วเรามาดู ในขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ก็คือ เริ่มคำนวณโดยใช้ปุ่ม Open Field Calculator นะคะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการแก้ไขนะคะ อันนี้ขอปิดไปก่อนนะคะ ตรงนี้เราก็มากดเปิดไปที่ Open Attribute นะคะ ทุกครั้งที่จะทำการแก้ไขข้อมูลนะคะ จะต้องมากดตรงนี้ Talking Editing นะคะ หรือว่าจะคลิกขวาตรงนี้เพื่อที่จะ เพื่อที่จะกด Talking Editing ให้ก็ได้ค่ะ เราก็มาดูตารางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปดินสอแล้วนะคะ สามารถแก้ไขได้ หลังจากนั้นเราก็มาตรงนี้เลยค่ะ Open Field Calculator นะคะ แล้วก็กดไป จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะคะ ซึ่งก็คือช่องที่ใช้คำนวณนะคะ ชื่อช่องผลลัพธ์ก็คือชื่อ field ที่เพิ่มมาอีก field หนึ่งนะคะ ตรงนี้ที่เขียนว่า create a new field ก็คือจะเพิ่ม field มาอีก field หนึ่งก็คือชื่อช่องผลลัพธ์ที่เราจะทำการคำนวณนะคะ ตรงนี้เราจะให้เป็นชื่อว่า total แล้วกันนะคะ ก็คือจำจะเป็นจำนวนประชากร ตามโจทย์นะคะ รวมจำนวนประชากรชายและหญิงทุกตำบลนะคะ ก็จะเป็นชื่อชนิด ชื่อช่องผลลัพธ์ก็จะเป็นจะให้เป็นจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็ความกว้างก็เป็นสิบ ทีนี้ก็ถามว่าจะให้ field ไหน ตรงนี้เราจะให้เป็นบวกนะคะ ก็คือจะใช้ field ไหนบวกกับ field ไหนนั่นเองนะคะ เราก็มาหา field ของเราที่เราต้องการจะ ใช้ทำงานนะคะ ซึ่งก็จะเป็น male บวกกับ female นะคะ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ ต้อง double click นะคะ male บวกกับ female นะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเค เมื่อโอเคแล้วเราก็ลองเลื่อนไปดูนะคะว่า โอ้ย ว่า field ที่เรา ได้ทำการคำนวณไปตะกี้ชื่อ total นะคะมาหรือยัง ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะอ่าเป็น เป็นจำนวนผลรวมของหญิงและชายในทุกๆตำบลนะคะของอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ total ก็ได้มาแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันในวิธีของการคิดคำนวณขนาดของพื้นที่นะคะ โดยเปิดไฟล์ที่ต้องการคำนวณพื้นที่มานะคะ ในที่นี้จะชื่อว่า municipal นะคะ แล้วก็ไปกด open attribute นะคะ เพื่อดู ข้อมูลในตารางนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะทำการ add column มาอีกหนึ่งคอลัมน์นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มช่อง area ที่เราจะใช้คำนวณใหม่นะคะ เรา อย่างก่อนอื่นนะคะ ต้องไปกดที่ Toggle Editing เพื่อที่จะทำการเริ่มการแก้ไขนะคะ เสร็จแล้วก็มากดที่ add new column นะคะ ให้ชื่อค่ะ ชื่อเราจะให้เป็น area นะคะ แล้วก็ชนิดนะคะให้เป็นตัวเลขฐานสิบ แล้วก็ความกว้างจะให้เป็นประมาณสิบนะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเค เมื่อกดโอเคเราจะเห็นว่าเราจะได้ช่อง field เพิ่มมาอีกหนึ่งช่อง ซึ่งก็คือ area ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะ จะ ข้อมูลจะยังไม่มีใน คอลัมน์นี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปเริ่มการคำนวณนะคะ โดยใช้ คำสั่งตรงนี้ค่ะ Open Field Calculator กดไปตรงนี้เราจะปรากฏหน้าต่างช่องที่ใช้คำนวณนะคะ ตรงนี้เราจะ ให้ ติ๊กตรงนี้นะคะ ปรับปรุงในช่องที่มีอยู่แล้วก็คือช่องที่เราสร้างไป เมื่ออ เมื่อตะกี้นะคะที่ชื่อว่า area นะคะ เราก็ไปกดเลือกช่อง area ของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปกดตรง function list นะคะ ไปกดตรง geometry เพื่อที่จะหาพื้นที่นะคะของไฟล์ layer ของเรานะคะ กด double click ที่ area เสร็จแล้วก็กดโอเค เมื่อโอเคเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าไฟล์ของเรานะคะ municipal ของเราจะมีคอลัมน์ที่เพิ่มมาอีกหนึ่งคอลัมน์ที่ชื่อว่า area มีข้อมูลอยู่ในคอลัมน์แล้วค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันที่การคิดคำนวณความยาวของพื้นที่นะคะสำหรับชั้นข้อมูลที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ชื่อว่า LTran นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปคลิกขวานะคะ Open Attribute Table นะคะ เพื่อที่จะเพิ่ม field ข้อมูลความยาวของพื้นที่ไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะก่อนที่เราจะเพิ่ม field นะคะ เราจะต้องไปกดที่ Toggle Editing เพื่อเริ่มการแก้ไขค่ะ แล้วก็ไปที่ New Column เพื่อสร้าง field ข้อมูลใหม่ค่ะ หลังจากนั้นใส่ชื่อคอลัมน์ใหม่ไปนะคะ ชนิดเป็นตัวเลขฐาน สิบ แล้วก็ความกว้างให้ให้เป็น สิบเอ็ด นะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ เมื่อโอเคแล้วเราจะได้ field ข้อมูลใหม่ที่ชื่อว่า length ที่เราสร้างขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มการคำนวณโดยไปที่ Field Calculator นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ปรับปรุงในช่องที่มีอยู่แล้ว ซึ่งก็คือ field ข้อมูลที่เราสร้างไปเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ เลือกตรงนี้ให้เป็น length ช่องที่เราจะใช้คำนวณนะคะ เราก็เลือกเครื่องมือนะคะ ตรง geometry แล้วก็เลือก length เพื่อคำนวณความยาวนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กดโอเค เมื่อเรากดโอเคนะคะข้อมูลความยาวของระยะทางนะคะ หรือของความยาวของข้อมูลนะคะ ก็จะปรากฏในช่อง length ที่เราสร้างขึ้นค่ะ